ดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ เออ คุยกันสักนิดก่อนไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ ก่อนส่งลูกไปโรงเรียน เอ้ย
Oh.
อ่ะ สบายอ่ะ น้องอันนี่ ตีนกับใส่คนเดียว แม่ใส่หื้อแหม บางทีก็ขี้ค้านกะโหลกฮะ วันนี้ตื่นสายเนี่ย มาเร็ว ไม่ยอมลุกออกจากเตียงเหมือน
Du,
อยู่ในผ้าห่ม
du har bebis i magen, mamma.
Jag vet inte. Jag vet inte.
Jag också.
อ่ะ Är du klar? อ่ะ du äter mer lite tid นะลูก Sen vi åker för skolan ลูกแล้ว
Jag vet inte du har bebis i magen.
อืม
Jag vet inte.
อืม Äter du då? แล้ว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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
Mm.
พบกันมีเกตแล้วลูกเอ้ยห้านาทีสิบนาทีนะเพื่อนๆ <laughs> ห้านาทีก็น้อยไปเนาะ <laughs> สิบนาทีแล้วกัน ใจลูกกิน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  Äta Äta นะคะ äta äter อย่างนี้ก็ได้ ät ก็ได้กินนะจ๊ะเพื่อนๆ Hello good morning everyone <laughs> everyone ได้ไหม Welcome to my channel Hmm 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 Hi
Jag är hemma.
เออ good morning good morning say ดอก good morning พูดเป็นไหม
Good morning.
โยดอ่ะ แอตเมียลูกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดียามเช้านะจ๊ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันจ้า ไปส่งน้องอันนี่นะคะ ตามกิจวัตรประจำวัน ส่วนอีแม่ก็ยังไงไม่รู้ดูก่อนเนาะ ยังไงไม่รู้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าจะเลือกอาจจะเลือกปิดร้านอาหารนะคะ เพราะบางทีมันชนกัน แต่ว่านวดมันได้รายได้ดีกว่า แล้วก็มันไม่ต้องลงทุน อืม เพราะว่าบางทีเราต้องคิดว่า ในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะตัดสินใจแบบไหนเนาะ อ่ะ แอด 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 ลูกนะคะ อาจจะเลือกที่จะปิดร้านอาหาร เพราะรายได้มันไม่แน่นอน หนึ่ง สอง มันได้ลงทุนกับข้าวกับปลา มีแบบของบูดของเสียนะเพื่อนๆเนาะ บางทีอะนะคะ แล้วลูกค้าที่นี่ก็บาง ไม่ใช่ที่นี่นะ บ้านอ้อนนะ ไม่ได้ที่หมายถึงที่อื่นนะ มาไม่เป็นเวลา มาแบบอยากจะมาก็มาพร้อมกัน อืม ตอนไม่มาก็ไม่มีลูกค้าเลยอย่างเงี้ย อืม มันอาจจะคล้ายๆกันสำหรับบางที่อยู่นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ Good morning everyone. Today is Monday. Welcome to my channel. <laughs> You can you can write uh, who are you, where you come from นะคะ <laughs> นั่นเงียบเงียบเงียบ <laughs>
Vad kram du?
Welcome to phone. อ่ะเมีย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 เร็ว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  vi har inte mycket tid นั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพลัง พลังมืด <laughs> มืดไหม ขอบคุณพลังมืด ขอบคุณพลังที่เราไม่เห็นนะคะ ที่ยังมา ยี่สิบสามสิบ เนาะ Thank you for watching me. Thank you very much. โอ้ มีไหนลูก อยู่ดีๆลูก อยู่ดีๆลูก แอตตา อินเตอร์กึ่งก้นใส่อันนั้นลูก ไม่เอา ป่ะ Thank you for watching. เอาละเว้ย คนดูนักยังไงใดน่ะ อ่ะ น้องอันนี่ลงไปข้างล่างกับยายดีไหมยาย แล้วยายเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะไปไลฟ์ข้างนอก กินดีๆลูก ฮะ
เมาหัว
มาหัว แล้วจะไปได้ก่อนวะใด
แม่บอกว่าแม่จะไปนั่นนะแม่จะไปภาคแม่เหมือนเนี้ย
อืมอืมอืมอ่ะอันนี้ อ่ะ we will go out we will go out. Thank you for watching. We will go out a little bit. ก็เริ่มหายไปกันนะจ๊ะ ก็เริ่มหายไปกันนะจ๊ะ อ่ะ ให้ดูวิวทิวทัศน์ไปเล่นๆกันนะเพื่อนๆ ดูวิวทิวทัศน์ไปเล่นๆกันเนาะ I will come มา I will come มา Hi everyone. Hey, welcome to Sweden. Welcome to Sweden นะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวีเดน Hi everyone. <laughs> Hi everyone. Hey. มาแล้วมาแล้วนะคะแจ็คมาออกจากศาสตร์นะว่าพี่มาเด่นเลยอีดอกอ่ะเย็นเย็นมาลงมาแล้วได้ลูกมาก้มแล้วลูกเรามาเข้าเรามาเข้าลูก We will go out to to now. We will go out now นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ Thank you for watching ค่ะต้องใช้อันนี้นะคะ กวาดเอาลงมาเร็วลงข้างล่างเหรอไขประตูให้ด้วยนะปิดประตูให้ด้วยได้ไหมไปลงมา We will go now. We will go now.
Is. Det blir is nu.
อันนี้ är du redo? Ja, snart vet inte. น้องอันนี้โคล่านะคะ เพราะว่าเอาน้ำแข็งทำอีสไว้ข้างนอกนี่นะ
Jaså?
Nej, inte göra sådär, inte röra dem.
Det går.
Det kommer.
Det
Eller hur?
är det
Är det is nu?
på. Ja.
Ja นะคะทำกันไว้เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ
Alla.
เป็นน้ำแข็งแล้ว
Inte is.
ป่ะย่า
Alla inte is.
อย่าขอบคุณนะคะ Thanks for watching me. Thank you very much. Now we will go out. I will drive car to school เอออันนี้ค่ะ
Mamma.
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
Mamma, idag det är is bakom där.
อ๋อโอเค
Det är blå is där bakom på dalen på dig.
อืม
På det må titta där då.
โอ้
Tjaka.
อ๋อ
Den var all.
Jo, det är is va?
Jag tjaka. Jag Vi är här ute i Sverige. Vi är här ute.
อย่าไป go in นะลูก go in ลูก
เออจริงอ่ะเออทำไมน่ารักจังเลยอ่ะลูกนะ
โอเคนะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณ Thanks for watching. I must go now. I must go now. Thank you นะคะ No comment. I don't know. <laughs> I don't know where who are you.